คิดว่าได้มุมที่ดีแล้วล่ะ <laughs> คิดได้คิดว่าได้มุมที่ดีต่อใจแล้วล่ะจ้าพี่น้อง เคลียร์เห็นในบักกอกนะ มุมนี้แปลว่ามาสมุทรสาครล่ะค่ะ มาฮอดมื้อเช้านี่ สวัสดีจ้าทักทายวันตรุษจีนสุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ วันปีใหม่จีน Chinese New Year ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กินข้าวกันเลยค่ะตำบักฮวงต้มบักหอย บักหอยเข่าใหญ่หน่วยตึงตึงกินกับแม่กับบักหลาบักหลากินเลยลูก อืมกินเบิดนี่เลยมันจังแซ่บอืมกินนำกันหลายๆคนเขาก็มาฮอดลงเครื่องอยู่ดอนเมืองนั่งแท็กซี่มาแล้วก็มาเฮ็ดแนวกินกินเลยค่ะแซ่บผู้อื่นบ่แซ่บก็สร้างข้อยแซ่บแซ่บบ่แม่
แซ่บ
บักหลาอร่อยบ่
ครับ
บ่กล้าบอกว่าบ่แซ่บแม่นบ่
เออแซ่บแล้วเนาะ
อืมอืมหอมบ่งามมาอีก
อันนี้แหละ
ลวกผักมื้อวานบ่ได้มาทักทายกันคิดฮอดอยู่เด้อค่ะมื้อวานบ่สำบายหมู่ไปบ้านบ่าวอีทหนักไปหน่อย <laughs> หน้าร้านหมอลำเนาะกับหน้าอ่าม่วนกุ๊บทีบโดนๆเทื่ออย่าถือสากันเด้อค่ะ นานๆครั้งค่ะอืมหยิบคำใหญ่ๆนะไตเติ้ลเผ็ดบ่
บ่เป็นไร
หมุนหมุนแบบ professional ต้องได้แบบนี้อืมนัว
เจียบไข่
<laughs> ผู้ใดเฮ็ดข้าวใหญ่นี่ <laughs> นักละเอานี่มาอ้างเพิ่นนำโอ้ฮ้อนๆๆๆๆขอวางอันนี้นะขอจานใบหน่อยนะเดี๋ยวเด้อค่ะ
ละ
แกงปลาน้องสาวแกงไว้ค่ะแกงปลาค่อใหญ่ต้มปลาช่อนแกงปลาช่อนฮ้อนๆควนห่วยๆอืมครับนะ <laughs> ครับฮ้อนโพดฮ้อนโพดแซ่บ ลูกตักบ่มาออกกล้องมาเดี๋ยวเกิดสิปรับกล้องไว้หาเออ <laughs> ลูกตักมันยืนกินเนาะ ยันจะเข้ากล้องนำมีแต่คนย่านกล้อง คันกินข้าวก็พอน่ะบ่ได้เข้ากล้องเลยค่ะ
น้องผู้ได้จิ้มหอยไหม
ตุกเอาเลย
บักหอยอันนี้บักหอยปังมันเนาะ
นั่นแหละหอยโข่ง
หอยโข่ง ตำจิ้มบ่ได้อันนี้มันแหมจักเทื่อจิ้มบ่ได้ก้นมัน
มันบ่มักออก คนมัน
โอ้มันตกแต่งจานไว้นี่ล่ะกินบ่ได้บ่มีปัญญากิน
อืมอยากเลย
มานี่เฮ็ด
หวานตุกตัก
ดาบบ่ออก <laughs> ออกแต่หัว
ไม่ค่อยออก ไม่ค่อยออก
นัว ครับ คือบักหอยก็กินได้เด้อค่ะขมๆแซ่บดีเป็นคนมักกินขม กินไปเบิด วิธีการกินที่ถูกต้องนี่ นี่ อืม โอ้ อืม กินกับข้าวกันมันสิเป็นซาง ฮ้อนบ่แม่
เห็นบ่มี
บ้านมันเซาฮ้อนน่ะติ ตำใส่อันต้นหอมนะคะใส่ต้นกระเทียมก็ได้ต้นหอมก็ได้โอ้ยฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ จักสิกินทางใด อุ้ยฮ้อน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  บ้านเฮาบ่ฮ้อนปานนี้ว่ะ
อืม
เนาะ
บ้าน เปิดแอร์บัดนี้
ฮ้อนเด้อหมู่
<laughs>
หยุมเอาหยุมเอามักล่ะกิมเป็นบ่ให้นายกิมให้บ่ หึ
อืม
ฮ้อน อืม เอาอืม อันนี้ไม่ได้เอามา
เอา
แม่กินแก้มมัน
อย่าว่าเอาอันนั่นไปเทเทียมแล้ว แนวเทียม
โอ้เอาไหม
ฮะ เริ่มอิ่มแล้วจังคิดพ้ออันกิมให้แม่กับหลานค่ะ หิวได้บางหันนี่ <laughs> กิมใส่ตะปากเจ้าของ บาดสิว่า หลากินบ่ทันหน้าดอกหน้าว่า เหงื่อออก ฮ้อน สิพักเบรกกันได้อบัดที่นี่ ไปหาแนวมาเช็ดหน้ากัน รีบ อ๋อ
อิ่มบ่
อิ่มบ่ลูก บ่ครับติบักลาเบรกซื่อๆบ่ ฮ้อน พอกันเด้อพี่น้อง ตบท้าย ตอนถ่ายคลิปก็สิให้เขาเจ้าเห็นหน้าตุก
เต็มบึ้งเว้ย